สวัสดีครับผมอ่าวันนี้พบกับผมน้าเมฆมิตซูอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาเสนอโปรโมชั่นกระบะตอนเดียวใส่คอกสูงนะครับ คอกตัวนี้หนึ่งเมตรสามสิบห้านะครับผม ของแถมที่ผมให้ลูกค้าในโปรตัวนี้นะครับ จะมีล้อแม็กนะครับผม แล้วก็มีซุ้มล้อ แล้วก็มีกันชนหลังเหล็กยี่ห้อ Outlander นะครับ โปรพิเศษของเราวันนี้นะครับผม ออกรถเพียง ศูนย์ บาท นะครับ หรือจะรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด หก หนึ่ง สี่ อ่ะ ชมครับ นะครับ นี่คอกเหล็ก อันนี้เป็นเหล็กแป๊บนะครับ เหล็กแป๊บอย่างดี หนาทนทานครับ ดูนะครับนะเราเป็นแป๊บอย่างดี แล้วดูครับ อันนี้กันชนหลังนะครับ เป็น Outlander เป็นกันชนเหล็ก นะโอ้นะครับ แล้วดูแม็กและยางนะครับผม แม็กยางที่น้าให้นะครับ อ่า เป็นแม็ก ขอบสิบหกนะครับ ลายหยดน้ำยางหนิงหลงนะครับ ยางแบบ all terrain เลย ลุยๆนะครับผม นะครับรอๆนะครับผมรอๆหล่อมาก นะครับอ่ะฝากโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ออกรถศูนย์บาทหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทักมาหาผมได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด หก หนึ่ง สี่ น้าเมฆชื่อนี้การันตีมีแต่ให้ สวัสดีครับ